ส้ม ทอด ปลาส้ม ปลาอะไรเกาลัดโอ้ท้องปลาลัด ทอดนะคะ ไม่ได้ทอดทอดกับหม้ออะไรหม้อเฟรนฟรายหม้อ air fry เนี่ย นี่เราทอดกับ air fry นะคะ ประมาณ5นาที5นาทีค่ะแล้วเราค่อยกลับมาดูใหม่ว่า5นาทีแล้วมันจะเป็นยังไง คอยดูนะคะอีก5นาทีนะคะเดี๋ยวมาเปิดดูค่ะดูกันว่าจะเป็นยังไง ดูสิ ใช้ได้อยู่ค่ะใช้ได้อยู่นะแล้วเราก็กลับด้านอีกประมาณ5นาทีแล้วก็กินได้ค่ะแล้ว5นาทีนะประมาณนี้ค่ะ สวยไหมคะ ทอดกับ air fry ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะเนี่ยแค่นี้แล้วก็กินได้ค่ะมาดูกันมาเด้อจ้ากินข้าวเหนียวกันกินข้าวเหนียว อันนี้ก็คือปลา เกาลัดปลาลัดทำเป็นปลาส้ม แล้วก็เห็ด อันนี้ น้ำพริกมะเขือพวงบุนติตรับจกอม ลิงมาตีลิงกระติ้มรุมเนี้ย โยโมโบ นี่ก็ มะเขือ อันนี้ก็ เดิมเสด็จเนาะต้นอะไรหรอกไม่รู้ขึ้นช่าย แล้วเราก็ <laughs> เปิดพระอบ <laughs> นี่ไง ไม่ใช่เราแต่ก็กินได้ค่ะข้าวเหนียว มาด้วยจ้า กินข้าวเหนียวกันจ้ามากินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงค่ะ เดี๋ยวกินนี่ก่อน โอ้ ដាក់មួយម៉ាត់ទូថាត្រូវមឹតយ៉ាងណាត្រូវមឹត <laughs> ចងាញ់អាចងាញ់ផងហឺរផងមកយ៉ាងមកចាមកអើพี่น้อง มาจ้ามาจ้าแซ่บแซ่บมาแซ่บด้วยกันจ้า ดูเห็ดก่อน ประสาทเห็ดละโงกค่ะ <laughs> เห็ดละโงกปลอม <laughs> คำใหญ่ๆ แซ่บมากค่ะแซ่บแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ ลองชิมปลาก่อน ว่าจะเป็นยังไง ฝีมือตัวเอง พอไปวัดไปวาได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้อร่อย ยังไง ใจเวียมันเมียนมาตี พงบะเมียนตีพง ดาบตีพงก็ ดะประหเชาแล้วก็ ชลิกจูกโรย ซอยกระติมกระหอมดะ จูอันนี้ซีนจูอาปลาเกา ปลาเกาลัก ปลาอะไรเขาดอก
แซลมอน
ปลาแซลมอน มันเป็นฝรั่งก็มันเชื่อโนกี ไม่ใช่ฝรั่งก็มาเลยไม่รู้จักเขาว่าปลาแซลมอน เราก็ไม่รู้ ใช้ได้ใช้ได้อร่อย บนติดรับจังกอมจรตรอบ สนอมนะเนาะ แซ่บค่ะแซ่บเป็นไงเนาะ งานพอง ทอดพอง มาจ้ะ ผักขึ้นช่ายนะดูใกล้ๆค่ะ ด้วยผักนี้กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยส้มตำก็อร่อยอะไรก็ได้กินกับได้ทุกอย่างอร่อยมาก อร่อยกรอบหอม กรอบหอม
ราคาถูกด้วย
แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะ มาเลย แซ่บเบอร์ค่ะ นี่ก็ปลาแซลมอนโอ้แซลมอน มันเสื้อแซลมอนใส่เสด็จนกีเต้ <laughs> ยังอยู่บุรีรัมย์ค่ะ <laughs> ยังไม่ถึงประเทศเนเธอร์แลนด์เลยตอนนี้ <laughs> เพราะว่ายังบ้านนอกยังไม่รู้